สวัสดีครับ วันนี้ ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาพวกเราไปเรียนรู้การเติมเงินเข้าระบบ G wallet ของแอปเป๋าตังเอ่อสองวิธีนะหลักๆ ส่วนวิธีที่สามเนี่ยก็คือคงไม่แนะนำนะ เพราะว่าต้องไปทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเองนะ เอ่อสองวิธีนี้ก็คือใครที่มีแอปธนาคารก็สามารถที่จะเติมเงินเอ่อเข้าบัญชี G wallet ของเราได้นะครับ ทุกธนาคารเลยสามารถที่จะเติมเงินเข้า G wallet ของตัวเองได้อ่ะไปดูกันเลยว่าทำอย่างไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เราก็สไลด์หานะครับปิ๊งอ่าสไลด์หาไลน์แอปพลิเคชัน แอปเป๋าตังของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเจอแล้วเราก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งปิ๊งอ่าแอปเป๋าตังก็จะถูกเปิดขึ้นมาทันทีเลย เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือพิมพ์รหัสผ่านนะครับ รหัสพินเข้าแอปเป๋าตังนะครับ ในส่วนของการพิมพ์ตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตไม่ให้มองเห็นนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะ ถ้ารหัสพินของเราถูกต้องนะครับระบบก็จะเปิดเข้ามาที่แอปเป๋าตังทันทีเลย เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือไปที่คำว่า G wallet ตรงนี้นะครับคือกระเป๋าตังออนไลน์ของเรานะครับ ใช้จ่ายตามโครงการต่างๆที่รัฐบาลได้สนับสนุน หรือว่าจะใช้จ่ายปกติก็ตามนะครับ โอนเงินเติมเงินอะไรได้หมดเลยชำระค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆนะตัวเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้กระเป๋าเงินออนไลน์ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเราสามารถที่จะใช้งานได้ตลอดเลยนะถึงแม้ว่าจะหมดโครงการคนละครึ่ง แต่แอปตัวเนี้ยนะครับเราสามารถใช้ได้ต่อเนื่องเลยนะครับ เพียงแค่ เติมเงินจากบัญชีธนาคาร เข้าไปในระบบที่ทางธนาคารกรุงไทยเนี่ยได้พัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานั่นเองโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปที่ wallet นะครับ G wallet ของเราในส่วนนี้กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับปิ๊ง นี่นะครับอันนี้คือกระเป๋าตังค์ของเราก็จะเห็นเมนูโชว์ขึ้นมาเลยนะครับ สิทธิคนละครึ่งนะสิทธิรัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็คือ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็คือแอปเอ่อถุงเงินนะครับ ตรงนั้นเราใช้จ่ายตรงนั้นนั่นเองนะครับโอเค วันนี้ไม่ได้มาแนะนำการใช้จ่ายนะครับ มาแนะนำการเติมเงินนะโอเคนะครับ การเติมเงินก็คือตรงนี้นั่นเอง ปุ่มคำว่าเติมเงินเข้าระบบ G wallet เติมเงินก็คือนะครับ เติมเงินเข้า G wallet นะตรงเนี้ยให้เรากดหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกธนาคารนะครับที่จะเติมเงินเข้าระบบนะธนาคารไหนก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ผมยกตัวอย่างก็คือกรุงไทยนั่นเองนะแต่ผมจะไปเติมผ่านแอปกรุงเทพ <laughs> ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะขั้นตอนในวันนี้ก็คือจะ สอนวิธีการเติมเงิน สอง วิธีด้วยกันมาที่แอปกรุงไทยนะครับ สัญลักษณ์กรุงไทยนะไม่ใช่แอป เลือกช่องทางการเติมเงินนะครับ หนึ่ง แอปกรุงไทย สอง คิว อาร์ นะตัวเนี้ย ส่วนตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยผมไม่ขอยกตัวอย่าง เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับทุกคนมีบัญชีของตัวเองเป็นบัญชีธนาคารออนไลน์กันหมดแล้วนะครับ มือถือของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะโอนเงิน ผมก็ไม่ขอยกตัวอย่างผ่านตัว เอ ที เอ็ม อ่าเสร็จแล้วให้เลือกวิธีแรกก่อนนะครับ ที่จะแนะนำก็คือให้เลือกคำว่า คิว อาร์ พร้อมเพย์ตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ กดเข้าไป ฟิงอ่า เสร็จแล้วนี่คือวิธีขั้นตอนนะครับ การดำเนินการ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรากดคำว่าบันทึกนะครับในส่วนนี้ ฟิงกดบันทึกหนึ่งครั้งนะครับเนี่ยเราก็บอกว่าบันทึกสำเร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เสร็จแล้วย้อนกลับไปเลยฟิง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่สองนะ ให้เรากดเข้าไปที่เดิมนะครับ ธนาคารไหนก็ได้นะ ส่วนนี้ผมจะเลือกกรุงไทยนะครับฟิง เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าแอปกรุงไทย เน็ก นะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ นี่อันนี้คือรหัสเลขรหัสนะครับ บัญชี G-Wallet ของเรานะตรงเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับเราสามารถที่จะคัดลอกแล้วก็ส่งไลน์ส่ง Facebook ให้กับ เพื่อนของเราหรือว่าให้กับคนที่มีบัญชีธนาคารเนี่ยให้เขาเนี่ยเติมสมมติว่าคนอื่นเนี่ยในกรณีที่เราไม่มีแอปธนาคารออนไลน์นะเราสามารถที่จะเอาเลขตรงนี้นะครับส่งให้กับคนอื่นเติมเงิน เข้ากระเป๋า G-Wallet ของเราได้นะตรงนี้ในส่วนนี้นะครับให้เราคัดลอกกดปุ่มคำว่าคัดลอกนะครับหนึ่งครั้ง ปิ๊งเนี่ยเราก็บอกว่าคัดลอก G-Wallet ไอ ดี สำเร็จเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มย้อนกลับไปเลยนะครับปิ๊งย้อนกลับไปย้อนออกไปเลยนะครับปุ๊บเสร็จแล้วก็ออกจากแอปเป๋าตังได้เลยนะ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิด จำนวนเงินในแอปเป๋าตังนะครับให้ทำการตั้งค่ากด ตั้งค่าตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดูยอด เงินในแอปเป๋าตังของเรานะ ปุ๊บ กดที่ปุ่มตั้งค่านะครับหนึ่งครั้งเสร็จแล้วนะครับก็ทำการปิดนะครับการซ่อนยอดเงินนะครับบนบัญชีแอป G-Wallet ของเรานะครับทำการปิดตัวนี้ถ้าใครไม่ได้เปิดตัวนี้นะครับปิดอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องตั้งค่านะ ของผมเนี่ยผมเปิดการซ่อนยอดเงินตัวนี้นะโอเคนะครับพอปิดเรียบร้อยแล้วก็ย้อนกลับไป กดลูกศรย้อนกลับไปนะครับนี่ ก็จะเห็นนะครับยอดเงิน บนบัญชีของเราโชว์ขึ้นมาทันทีเลยอันนี้คือยอดเงินของเราถามว่ายอดเงินที่รัฐบาลให้อยู่ตรงไหนนะครับให้เรากดเข้าไปในส่วนนี้นะครับตรงนี้ นะกดคำว่าใช้สิทธิ์เนี่ย กดเข้าไปดูนะก็จะเห็นยอดเงินนะที่รัฐให้เราตรงนี้นั่นเองถ้าเราต้องการใช้จ่ายก็กดตรงนี้นะครับสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ไปสแกนที่ร้านค้านะครับที่เขาเข้าร่วมโครงการนั่นเองนะครับสแกนตัวนี้ ถ้าเราจะใช้เงินเนี่ยรัฐบาลให้ผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้ยังไม่ได้ใช้เลย นะนะครับก็คือร้านที่เข้าร่วมยังไม่ได้นั่นเองไปกินข้าวก็ ร้านนั้นเขาไม่เข้าร่วมนะครับก็เลยไม่ได้จ่ายนั่นเองนะโอเคย้อนกลับไปนะครับแล้วก็ออกจากแอปเป๋าตังได้เลยนะครับ G Wallet ของเราได้เลยนะครับกดย้อนออกไปนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราไปที่แอปธนาคารเลยปิ้งกดเข้าไปที่แอปธนาคารนะครับ ตรงนี้ผมใช้แอปธนาคารของกรุงเทพนั่นเองนะ บัวหลวงแบงกิ้งนะครับ ระบบแอปธนาคารก็จะถูกเปิดขึ้นมาทันทีเลย จะเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับ ไม่เปิดสักที ช้ามากช้าพอสมควรนะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองเสร็จแล้วนะครับเมื่อบัญชีธนาคารของเราถูกเปิดขึ้นมานะให้เราทำการไปกดที่เมนูคำว่าเติมเงินนะครับเติมเงินในส่วนนี้ หนึ่งครั้งนะเสร็จแล้วนะครับก็ทำการพิมพ์รหัสผ่านของแอปธนาคารนะครับที่เราตั้งไว้ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาเลือกคำว่าเติมเงินพร้อมเพย์นะครับในส่วนนี้ กดเข้าไปหนึ่งครั้งปิ้ง เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ มากดที่หมายเลข e-wallet นะในส่วนนี้ กดค้างไว้นะครับถ้าเราไม่พิมพ์นะจะมีคำว่าวางนะครับปิ้งนี่ เลข ไอ ดี G Wallet นะครับของเราก็จะถูกวางในส่วนนี้นั่นเองเสร็จแล้วก็ขยับเลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะครับจะมีคำว่าจำนวนเงินให้เรากดที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับกดในช่องนี้หนึ่งครั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ระบุจำนวนเงินนะครับในส่วนนี้ผมจะเติมเข้า G Wallet สองร้อย บาทนั่นเองก็ พิมพ์สองร้อยบาทเสร็จแล้วก็สไลด์เลื่อนขึ้นไปจะมีในส่วนของคำว่าบันทึกนะครับตรงนี้เราจะบันทึกหรือไม่ก็ได้ตรงนี้ผมจะไม่บันทึกนั่นเอง ก็กดที่ปุ่มต่อไปได้เลย ปิ้งนี่นะครับระบบก็จากบัญชีของเราธนาคารของเรานะครับไปยังพร้อมเพย์นะครับตัวนี้จำนวนเงินถ้าเราโอเคนะก็กดปุ่มอะไรครับยืนยันได้เลยปิ้ง รายการ สำเร็จระบบก็จะบันทึกสลิปสลิปการโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะสไลด์ดูนะครับสไลด์ดูในส่วนนี้ได้นั่นเองในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะระบุเป็นรายการโปรดของเราได้ หรือว่ากดแชร์ให้กับคนอื่นได้นั่นเองนะครับเราสไลด์เลื่อนไปนะครับเลื่อนขึ้นไปก็จะมียอดในบัญชีของเราเหลือเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราไม่ต้องการที่จะทำรายการต่อไปนะครับเราก็ กดนะครับกลับหน้าบัญชีตัวนี้ ปิ๊ง เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็มากดที่คำว่าหน้าหลัก เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะ อ่าต่อไปมาดูวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองคือการสแกน ก็มากดที่คำว่าสแกนได้เลยนะครับปิ้งเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราบันทึก คิว อาร์ ไว้แล้ว ให้เรามากดที่สัญลักษณ์รูปภาพในส่วนนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งปิ้ง ระบบก็จะเปิด รูปภาพของเราที่เราทำการบันทึกขึ้นมาทันทีเลย เสร็จแล้วให้เรากดที่ รูปภาพ คิว อาร์ ในส่วนนี้นะครับหนึ่งครั้ง ปิ้งนะครับ ระบบก็จะทำการสแกนเลยนะครับปิ้ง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  นะสแกน นี่นะครับ สแกนเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือรหัส G Wallet ของเรานะครับระบบสแกนให้อัตโนมัติเลย เราไม่ต้องทำอะไร ขั้นตอนต่อไปก็คือ ผมจะเติมเงินเข้า G Wallet สัก ร้อยนะครับหนึ่งร้อยบาท นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ระบุจำนวนเงินนะครับที่เราจะโอนเข้า G Wallet นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับเราก็ระบุจำนวนเงินนะครับที่เราจะทำการ เติมเงินเข้า G Wallet ของเรานั่นเองนะครับในส่วนนี้ผมจะเติมเงินเข้าระบบสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จะใช้วันเดียวเองอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วก็สไลด์ขึ้นไป จะมีปุ่มถัดไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราระบุจำนวนเงินเรียบร้อยแล้ว เราก็มากดนะครับในช่องระบุบันทึกในส่วนนี้ แต่เราไม่ระบุก็ได้นะครับ จะระบุก็ได้เป็นบันทึกนั่นเองบันทึกสั้นๆนะครับ ก็คือไม่เกินสี่สิบตัวอักษรนะถ้าเราจะระบุในช่องนี้โอเคในส่วนนี้ผมไม่ระบุนะครับก็กดปุ่มถัดไปได้เลยเออกดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับหนึ่งครั้งปิ้ง ที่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 ขั้นตอนต่อไปก็คือมากดปุ่มยืนยันนะติ้ง รายการสำเร็จนะเรียบร้อยนะครับเข้า G Wallet เรียบร้อยพร้อมกับระบุบันทึกสลิปรายการเสร็จแล้วนะครับเราก็สไลด์เลื่อนขึ้นไปข้างบน นะปุ๊บเลื่อนขึ้นไประบบก็จะแสดงรายการต่างๆให้เราเห็นนะครับหมายเลขอ้างอิงอะไรต่างๆโอเคนะครับโอนเข้า G Wallet เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็กลับนะครับกดปุ่มกลับหน้าบัญชี ปิ๊ง แล้วก็มากดที่หน้าแรกเท่านี้เองนะนี่คือผมโอนจากบัวหลวงนะครับ หรือว่าธนาคารกรุงเทพนะเราสามารถที่จะไปโอนจากธนาคารอื่นๆที่เรามีบัญชีแอปธนาคารบนโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยสามารถที่จะโอนได้เกือบทุกธนาคารเติมเงินนะครับไม่ใช่โอนเติมเงินเข้า G Wallet โอเคนะครับตรงนี้ผมไม่ใช้งานแล้วแอปธนาคาร นะผมก็กดปุ่มออกจากระบบนะครับตกลง ปิ้ง ระบบก็จะทำการออกจากระบบเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปมาเช็คดูว่าเงินเข้ากระเป๋าตังของเราไหมนะครับก็ มาที่แอปเป๋าตังได้เลยนะครับ ปิ้ง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแอปเป๋าตังก็จะถูกเปิดขึ้นมาทันทีเลย ก็เข้ารหัสให้เรียบร้อยนะครับ พิมพ์รหัสเข้าระบบเรียบร้อย ถ้ารหัสที่เราใส่ถูกต้องนะครับเราก็จะเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาทันทีเลย เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปที่คำว่า G Wallet กดเข้าไปหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้มาดูนะครับยอดเงินจะเพิ่มขึ้นมาทันทีเลย แล้วมาดู รายการนะครับ ตรงนี้รายการย้อนหลังนะครับ ก็คือประวัติการทำรายการใน G Wallet ของเรานั่นเองนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ปุ๊บนะครับนี่ก็จะเห็นนะครับเงินโอนเข้าผ่านพร้อมเพย์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เงินโอนเข้าผ่านพร้อมเพย์นะครับสองร้อยบาท ก็คือผมทำรายการให้ดู สอง วิธีด้วยกัน หนึ่ง ก็คือโอนผ่านหมายเลข ไอ ดี G Wallet นะครับ สอง โอนผ่าน คิว อาร์ นะสองวิธีก็จะเห็นเงินเข้าสองรายการนั่นเอง ตัวนี้คือผมจ่ายร้านค้าชำระเงินต่างๆนะครับ ตรงนี้ เติมเงินมือถือบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นรายการให้ โชว์ให้เราเห็นนั่นเอง ถ้าเราไม่ใช้งานก็คือย้อนกลับไปเลยนะครับ ย้อนออกไป แล้วก็ออกจากแอปเป๋าตังได้เลยนะครับ ปิ้งปิ้งการออกก็กดสองครั้งนะครับ ที่ปุ่มย้อนกลับบน Smart Phone ของเรานั่นเอง ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะ หรือว่า ไลน์ Facebook นะครับ แฟนเพจ ก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับ ไอทีน่ารู้ทีวีได้นั่นเอง ช่วงเวลาว่างก็จะเข้ามาตอบคำถามต่างๆให้กับพวกเรานั่นเอง คิดว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์กับทุกท่าน ถ้าท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากครับ สำหรับการติดตามสวัสดีครับ